ป๋าแหง็มสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหง็มและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
Okay.
ที่วังช้างอยุธยาแลเพนียดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช้างพังจามจุรีอายุ 30 ปีได้ตกลูกออกมาเป็นช้างเพศผู้ผ่านไป 18 นาทีแล้วครับก็ได้ตกลูกออกมาอีกเป็นช้างเพศเมียช้างพังครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีการบันทึกช้างตกลูกแฝดเพศผู้และเพศเมียจึงได้นิมนต์ท่านเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารมาประกอบพิธีรับขวัญช้างฝาแฝดต่างเพศให้ลูกช้างน้อยทั้งคู่นะครับแข็งแรงเป็นขวัญใจดวงใหม่ของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววังช้างอยุธยาแลเพนียดครับ ที่วัดสามงามอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมพระศรีธีระวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอนตูมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวให้โอวาทและกล่าวสามโมทนียกถาในพิธีรับตราตั้งเจ้าวาดรูปใหม่พระปลัดอนุชิตอนุชิโตเป็นเจ้าวาดวัดสามงามโดยมีนายสมรักมีใจดีนายกเทศมนตรีตำบลสามงามเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ชาวตำบลสามงามชาวอำเภอดอนตูมศิษยานุศิษย์และประชาชนจากทั่วประเทศร่วมพิธีจำนวนมากนายอำนวยน้อยป้อมผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสามงามคงทองอนุสรณ์นำคณะครูและนักเรียนจัดขบวนนางรำนะครับและดุริยางค์ร่วมขบวนแห่แสดงความยินดีน้อมถวายมุทิตาสักการะพระปลัดอนุชิตอนุชิโตเนื่องในมงคลโอกาสรับตำแหน่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสามงามครับ
Okay.
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงาน Job Expo Thailand 2024 มหกรรมหางานสร้างรายได้ที่สนุกที่สุดของประเทศไทยรวบรวมตำแหน่งงานว่างกว่า 700,000 ตำแหน่งทั้งในและต่างประเทศจากผู้ประกอบการชั้นนำกว่า 222 รายครับ
700,000 ตำแหน่งก็แน่นอนครับโดยประมาณ 100,000 ตำแหน่งนี้ผมจะพยายาม ไปประสานกับในประเทศต่างๆก็คือมีไต้หวันเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น แล้วก็อิสราเอลและนอกเหนือจากนั้นขณะนี้เราเริ่มบุกเข้าไปในภาคพื้นยุโรปว่าจะทำอย่างไรเราจะส่งแรงงานออกไปได้
นายสมชายบรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานบอกว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศได้ร่วมกับบริษัทจัดหางานรวมตำแหน่งงานในต่างประเทศมากกว่า 100,000 อัตรามาไว้ในงาน Job Expo Thailand 2024 เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายส่งแรงงานไทยไปต่างประเทศ 100,000 อัตราในปี 2567 นี้ครับ
ในช่วง6 เดือนแรกนะฮะนโยบายการส่ง 100,000 อัตราเนี่ยเราทำไปแล้วตอนนี้ประมาณเกือบ 70,000 นะครับประมาณ 69,000 นะครับเกือบ 70,000 เหลืออีกสักประมาณ 30,000 เราคาดว่าอีกในห้วงระยะเวลาที่เหลือเนี่ยคงทำได้ตามเป้าหมาย
พร้อมเตือนระวังเว็บไซต์ Facebook ปลอมแอบอ้างหลอกลวงแรงงานไทยนะครับ
โดยเฉพาะเนี่ยหนึ่งการสมัครแล้วขอเก็บเงินบางส่วนไปก่อนอย่างเงี้ยครั้งละ 5,000 3,000 หลายๆ ครั้งรวมกันเอาเข้าไปแล้วนี่หลายๆหมื่นนะครับไปรู้อีกทีก็คือสุดท้ายแล้วไม่ได้บินนะฮะก็ค่อยมาร้องที่กรมการจัดหางานให้ติดตามเงินที่ถูกหลอกไปนะฮะอันนี้ก็จะเกิดขึ้นอยู่ค่อนข้างมากนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับอยากไปทำงานต่างประเทศขอให้ติดต่อหน่วยราชการเป็นสำคัญที่สุดครับ
ไปทำงานต่างประเทศต้องเช็คให้ชัวร์ผ่านกรมการจัดหางานนะครับ สำนักงานประกันสังคมร่วมจัดกิจกรรม SSO Market 2024 มุ่งส่งเสริมสุขภาพลูกจ้างผู้ประกันตนในงาน Job Expo Thailand 2024 ครับนายบุญสงฆ์ทัพทยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมบอกว่าอย่างแรกได้จัดบูธนิทรรศการภารกิจของสำนักงานประกันสังคม
บูธนิทรรศการในภารกิจของสำนักงานประกันสังคมว่าสำนักงานประกันสังคมดูแลอะไรบ้างดูแลกองทุนไหนบ้างดูแลกองทุนประกันสังคมดูแลกองทุนทดแทนดูแลลูกจ้างดูแลผู้ประกันตนดูแลนายจ้าง
2. ร่วมกับสถานพยาบาลจัดบูธตรวจสุขภาพพร้อมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 4 สายพันธุ์ฟรีให้กับผู้ประกันตนครับ
บูธสถานพยาบาลที่มาฉีดวัคซีน ไข้หวัดใหญ่ให้กับผู้ประกันตนทุกมาตรานะครับสามารถเข้าฉีดกับสำนักงานประกันสังคมได้
และ 3. ส่งเสริมอาชีพอิสระจัดบูธเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 นำสินค้ามาขาย
ของร้านที่ประกอบอาชีพอิสระมาขาย 200 ร้านนะครับใน SSO Market วันนี้นะครับซึ่งมีคนเข้ามาจำนวนมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา
ช่วงถามแรงตอบแรง ถามเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม SSO Market 2024 จะทำให้มีผู้ประกันตนเพิ่มขึ้นกี่คนครับ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 39 โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกันตนซึ่งเป็นฟรีแลนซ์หรือประกอบอาชีพอิสระหรือเรียกง่ายๆว่ามาตรา 40 ครบทั้ง 3 วันน่าจะมีหลักหมื่นนะครับ
ให้ความรู้สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนรับสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 มีสินค้าของผู้ประกอบอาชีพอิสระให้เลือกช็อปที่ SSO Market 2024 ภายในงาน Job Expo Thailand 2024 จัดไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ฮอลล์ 6 และ 7 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เจ้านายปูนปูน